สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการ Unboxing นะครับเกม Neverwinter Nights Complete Edition นะครับ ซึ่งก็เป็นเกม PC นะครับ สำหรับ เกม Neverwinter Nights นะครับ ก็คือเป็นเกมที่อยู่ในเขาเรียกว่า world ของ Dungeons and Dragons นะครับ ถ้าใคร บางคนก็อาจจะคุ้นๆหูมาบ้างนะครับ กับชื่อนี้นะครับ Dungeons and Dragons นะครับ เป็น แรกเริ่มเดิมทีเป็นเกม RPG แบบโต๊ะนะครับ แบบ Tabletop ที่โด่งดังมากนะครับใน สำหรับฝั่งอเมริกานะครับในฝั่งเขาเรียกว่าตะวันตกแล้วกันนะในสมัยก่อนนะครับ ก็ มีการทำเป็นมีเดียต่างๆนะครับ ทั้งหนังก็มีมาแล้วนะครับ ลองไป search หาชื่อนี้ได้นะครับ แล้วก็เกมนะครับ มีภาคย่อยๆเป็นซีรีส์ย่อยๆมาหลายอันนะครับ ซึ่งNeverwinter Nights เนี่ยถือว่าเป็นซีรีส์ที่ โด่งดังมากที่สุดนะครับของ Dungeons and Dragons นะครับ ก็ สำหรับ ซีรีส์นี้ภาคแรกเริ่มต้นโดย BioWare นะครับ ทำมานะครับ แล้วก็ ภาคที่ 2 ก็ให้ Obsidian เป็นคนทำนะครับ ซึ่ง Complete Edition เนี่ยก็จะรวม Neverwinter Nights ทั้งสองภาคไว้ด้วยกันนะครับ โดยที่จะรวมพวกภาคเสริมทุกๆอย่างแล้วก็ โมดูลทุกอย่างนะครับ อยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งในไทยก็มีการนำเข้ามานะครับ โดย New Era นะครับ นอกจากนี้ก็จะมี Dungeons and Dragons Anthology นะครับ ซึ่งเป็น รวมเกม D&D ที่ ไม่ใช่ซีรีส์ Neverwinter ที่โด่งดังนะครับ ในอดีตไม่ว่าจะเป็น Baldur's Gate นะครับ Icewind Dale หรือว่า Planescape Torment หรือ Temple of Elemental Evil นะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจก็ลองไปหาได้ แต่ว่าสำหรับเกม D&D เนี่ย ในพวกรุ่นเก่าๆ ก็จะเป็นเหมือนกับ การเล่นมันก็จะค่อนข้างยากหน่อยนะครับ คนทั่วไปก็จะเข้าถึงได้กับระบบได้ ไม่ง่ายเท่ากับพวก JRPG สมัยก่อนในพวก Final อะไรพวกนั้นนะครับ เลยทำให้คนไทย ติด JRPG มากกว่า WRPG นะครับ แต่ว่าพอมาเป็นเกมใหม่ๆเนี่ย WRPG ก็ถือว่าอย่าง ซีรีส์ D&D เนี่ย อย่าง Neverwinter Nights ก็ถือว่าปรับ รูปแบบการเล่นให้คนทั่วไปเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ เวอร์ชันนี้ก็ไทย Import เข้ามาเลยนะครับ มีตัวแทนนำเข้ามาแต่ว่าไม่ได้มีการแปลภาษา หมายถึงว่าภาษากล่องนะครับทำให้ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ เรามาดูข้างในกันเลย ตัวนี้จะเป็นปกอย่างที่เห็นนะครับ เป็นปกเคลือบนะครับ ซึ่งทำแพ็กเกจออกมาได้สวยมากนะครับ ข้างในก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ลายเหมือนเดิมเดะนะครับ ปึ๊บเปิดมาไอ้ตรงนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยแผ่น2แผ่นนะครับ ก็คือ แผ่นติดตั้งเกมนะครับ ทั้ง2ภาค ซึ่งเวลาติดตั้งเราจะสามารถเลือกได้ว่า เราจะติดตั้งภาคไหนนะครับ โดยที่เราจะไม่สามารถเลือกโมดูลแยกได้นะครับ มันจะติดตั้งแบบ Complete คือรวม ทั้งภาคหลักภาคเสริมให้หมดเลยนะครับ เลือกได้แค่ว่าจะลงภาค1หรือภาค2หรือลงทั้ง2ภาคนะครับ เรามาดูองค์ประกอบอย่างอื่นบ้างนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแผนที่นะครับเดี๋ยวค่อยดูทีหลังนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือแล้วก็มีใบโฆษณา เราจะมาดูที่สำคัญน้อยที่สุดก่อนนะครับ ก็คือใบโฆษณา Dungeons and Dragons Heroes of Neverwinter นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกของเกมซีรีส์นี้ที่ มีการทำลง เป็นเกมบน Facebook นะครับ ซึ่งถ้าใครอยู่ในช่วงก่อนก็อาจจะเคยเห็นมาบ้าง แต่ว่าไม่ค่อยบูมใน เมืองไทยเท่าไหร่นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมเคยลองเล่น อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างสนุกนะครับ ก็ เสียดายมากที่ปัจจุบัน เกม Hero of Neverwinter เนี่ยปิดไปแล้วนะครับ ปิดตัวไปแล้วนะครับ ต่อมา ก็มาดูคู่มือนะครับ ซึ่งคู่มือไม่มีอะไรนะครับ ก็โคตรบาง รู้สึกว่ามันจะมี digital manual นะครับ เป็นคู่มือ แบบดิจิตอลอยู่ในแผ่นด้วย เวลาติดตั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยในคู่มือตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นวิธีการใช้เป็นคำอธิบายอะไรเฉยๆนะครับ รวมถึงว่าหน้าแรกของคู่มือก็จะเป็น serial นะครับ อันนี้สมัยก่อนยังใช้ serial อยู่นะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือ แผนที่ ก็ ถือว่าทำได้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เป็นแผนที่ของ Neverwinter นะครับ ค่อนข้างจะมีรายละเอียดที่ครอบคลุมทีเดียวนะครับ ครับ ก็ มาทำการ แกะกล่องให้ดู เพราะว่าเท่าที่ผมดูเนี่ย รู้สึกว่าจะยังไม่มีใครที่ Unboxing ตัวชุดนี้เลยนะครับ แม้แต่ฝรั่งก็ตามนะครับ ก็ สำหรับ ทั้งคนไทยทั้งฝรั่งนะ ถ้าแบบ เผื่อจะตัดสินใจซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนตัวแล้วถ้า ถามว่าคุ้มไหม ถือว่าคุ้มครับ ชุดนี้ ถ้ามีเวลา หรือว่างๆผมอาจจะ มาทำคลิป ที่ พูดถึง ซีรีส์ D&D แบบเต็มๆนะครับ ทั้งพวกประวัติหรือว่าพวกรายละเอียดต่างๆว่ามันมีเกมอะไรบ้าง นะครับ แต่ก็คงต้องดูกันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ